สวัสดีครับจะรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี Dot และ Cardano มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนของกราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนให้การลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็ช่วงนี้เทรดยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมขอพูดถึงการเทรดสั้นนะครับ ตัว altcoin พวกนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเรียนรู้พื้นฐานจากไหนดี ผมทำคลิปไปแล้วนะครับใน playlist สอนเทรด Bitcoin เพื่อนๆไปเอาวิชาจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ผมให้เต็มที่ไม่มีกักนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยใช้กลยุทธ์เบรกย่อเด้งในการเข้าซื้อเนี่ยให้ดูให้ครบสาม part นะครับ ดูให้ครบสาม part แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจกลยุทธ์เบรกย่อเด้งที่ผมใช้ทำกำไรทุกวันได้อย่างดีนะครับ อ่าถ้าเกิดใครเทรดสั้นโดยใช้เบรกย่อเด้งเนี่ยเรามีเกณฑ์อะไรบ้างครับ เรามีเกณฑ์ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะเทรดเมื่อเราเห็นมันเป็นเทรนขาขึ้น คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เส้นสีเหลืองอยู่เหนือเส้นสีเขียว อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีเหลือง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีเขียว ซึ่งเกิดหรือยัง ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกคุณว่าวันณช่วงเนี้ยคุณอาจจะ หยุดการเทรดสั้นก่อนไหม หลายๆเหรียญเนี่ยยังไม่ได้กลับเทรนเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าคุณเทรดนะจังหวะนี้หมายความว่าคุณซื้อไปปุ๊บแล้วคาดหวังว่าเหรียญเหล่านั้นเขาจะสามารถกลับเทรนได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะสามารถกลับเทรนได้จริงๆไหม หลายๆเหรียญก็ขึ้นมาแต่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วล่วงต่อไม่สามารถกลับเทรนได้ก็มี ดังนั้นผมอยากให้มองตรงนี้เป็นความเสี่ยงหนึ่งความเสี่ยงนะ การที่เราขจัดหนึ่งความเสี่ยงขจัดโอกาสขาดทุนได้หนึ่งอย่างเนี่ย ให้มันยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยห้าสิบ อยู่เหนือ สองร้อย ก่อน ดีกว่าไหมการเทรดคือเกมระยะยาวครับ การเทรดไม่ใช่การวิ่งแข่งใครวิ่งเร็วที่สุดชนะ ใครวิ่งถึงเส้นชัยก่อนชนะ ไม่ใช่ครับ การเทรดคือการที่เราวิ่งมาราธอนครับ แล้วใครอึดกว่ามีเงินทุนก้อนหนึ่ง แล้วอยู่ได้นานกว่า รักษาเงินทุนนี้ได้นานกว่า นั่นคือผู้ชนะที่แท้จริงนะครับ ดังนั้น ช่วงนี้ใครที่ไม่ได้แบบอยาก รีบรวยขนาดนั้นนะครับ ผมว่าอย่าเพิ่งเทรดดีกว่านะ ในในการเทรดสั้นนะครับ กราฟหลายๆกราฟในภาพเล็กๆเขายังไม่ได้กลับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นกันเนาะ อันนี้คือฝากเอาไว้นิดนึงนะครับ วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทับมือแหละ <laughs> ไม่มีจังหวะเทรดเลยนะครับ อ่ามาดู Bitcoin กันดีกว่านะ Bitcoin เป็นยังไงบ้างนะครับ Bitcoin ก็ ดูจากเมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ยดูผมย่อยไปที่ภาพหนึ่งชั่วโมงดีกว่า ในไลฟ์เนี่ยเราดูกันไว้ครับ ในไลฟ์เราดูกันว่านี่นะ กราฟเนี่ยมันลงมาสัมผัสช่วงนี้เยอะมากๆเลย ช่วงตัวของ อ่ะ ประมาณเท่าไหร่ตรงนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ไอ้ฐานตรงเนี้ยมันมาสัมผัสกันซะเยอะ แล้วทิ้งไส้เยอะมากๆ ลงมาแตะทิ้งไส้เทียนซิงไท ทิ้งไส้เทียนในภาพหนึ่งชั่วโมงอ่ะสามรอบ เฮ้ย ย่อลงมาแตะขนาดนี้แนวรับนี้น่าจะรับอยู่เว้ย แล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ bias ในไลฟ์ไปว่าส่วนตัวของผมนะครับ น่าจะมองว่ามันน่าจะขึ้น น่าจะลงมาแค่นี้แหละ ในภาพหนึ่งชั่วโมง ซึ่งไอ้ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมันเป็นแนวต้านเดิมเห็นไหม แนวต้านทรง sideway เดิมตรงนี้ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยน่าจะรับอยู่บวกกับ price action แต่เราก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่ามันจะขึ้นจริงๆ จนกว่าเขาตรงเนี้ยเราบอกเป็นทรง sideway ได้ใช่ไหม ทรง sideway เราจะเข้าใจว่ามันน่าจะไปต่อก็ต่อเมื่อมันต้อง break out เส้นกดราคาด้านบนแบบนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผม bias ว่าขึ้น เพราะเห็นแล้วว่ามันมาทิ้งไส้เทียนตรงเนี้ยซะเยอะ แล้วเดี๋ยวเราต้องรอให้เขาเบรกประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ก่อนนะครับ ถึงจะบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็น sideway แล้วมัน breakout ขึ้นไปได้ พอที่จะเป็น uptrend ต่อไปในภาพเล็กๆนะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเฝ้าดูนะครับว่าจะย่อลงมาแค่นี้ไหม ไอช่วงราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เราก็ต้องมองสองมุมมองครับ เราอย่ามองแบบเดียว เพราะเราถ้าเรามองสองมุมมองอ่ะ โอเค มันถูกสักทางหนึ่งอ่ะ กูจะได้เข้าซื้อได้ถูกต้องไหมครับ อ่ะ อย่างนี้ยังไง ถ้าเราดู Bitcoin เนี่ย เราสังเกตเห็นว่ามันย่อลงมา sideway ละ แนวแนวรับอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าหลุดจะเจอกันอีกทีที่ประมาณ สี่หมื่นแปดร้อย ครับ ซึ่งเป็นแนวรับเดิมเห็นไหมเนี่ย แนวรับเดิมในอดีตในภาพสี่ชั่วโมง ลองตีเส้นดูก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรับเดิมและเป็น สามสิบแปดจุดสอง เส้นฟิโบนัชชีที่เรากล่าวไว้ว่าถ้าเกิดจะลงสักที่หนึ่งอ่ะสวยๆก็คงลงสักตรงนี้แหละ อันนี้คือในมุมมองว่าถ้ามันลง นะครับ ถ้ามันลงต่อ และอีกมุมมองหนึ่งล่ะ ว่าถ้ามันขึ้นเราจะเอาข้อมูลอะไรมา support ว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดลง จุดสุดท้ายแล้ว แล้วเขาน่าจะขึ้นต่อ เราก็มาดูตัวของ อี เอ็ม เอ ครับ ตัวของ อี เอ็ม เอ เนี่ยบอกอะไรเราบ้างครับ อี เอ็ม เอ เนี่ยบอกอะไรเราว่าเฮ้ยในภาพสี่ชั่วโมงนะครับ ในภาพสี่ชั่วโมงผมเปิดแค่ อี เอ็ม เอ ดีกว่า ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะสังเกตเห็นโอ้โห อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับ ตัดเกิด Golden Cross ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว อันนี้เห็นไหม เกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้ว และปกติเนี่ยเวลากราฟเขาพึ่งกลับเทรนเนี่ยห้าสิบเริ่มตัดสองร้อยจังหวะกลับเทรนเขาจะพุ่งไปเลยครับ พุ่งไปเลยนะ แล้วพุ่งไปเจออะไร พุ่งไปเจอ bearish divergence ที่แนวต้าน สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย เกิดเป็น bearish divergence แล้วมันพักตัวลงมา พักตัวลงมาดูจากเกณฑ์ อี เอ็ม เอ แล้วก็มองว่าไหนๆมันกลับเทรนมาแล้ว เราต้องเข้าใจก่อนเวลาเขากลับเทรนเขาต้องต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลอ่าใช้พลังงานอย่างมหาศาลก็ขึ้นไปจบรอบ แล้วเขาย่อลงมาแถวแถว อี เอ็ม เอ ในมุมมองของคนที่กล่าวว่ามันจะขึ้นเนี่ย ผมก็มีมุมมองว่ามันคงจะย่อมาแค่ อี เอ็ม เอ แถวๆเนี้ยไม่หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็คือช่วงราคานี้นะครับ แล้วมันน่าจะไปต่อ สิ่งที่ สี่ ชั่วโมงต้องทำคือเขาย่อมาแตะจบรอบที่ อี เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ ใครใช้กลยุทธ์เบรกย่อเด้งบอกผมหน่อย ต่อไปต้องเกิดอะไรขึ้น step ศูนย์ย่อลงมาแตะที่ อี เอ็ม เอ เพื่อจบรอบ step หนึ่งเบรกสองย่อสามเด้งเพื่อไปต่อใช่ไหม อันนี้คือถ้าเราเอาเกณฑ์ อี เอ็ม เอ เกณฑ์ Bollinger Band นะครับ มาผนวดกันเราจะเจอว่ากราฟน่าจะเป็นทรงแบบนี้แล้วมันจะไปต่อได้อ่านะครับนี่นี่คือสิ่งที่เรากล่าวกันไว้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าเกิดแท่งวันนี้นะ แท่งวันนี้ภาพ day มันปิดเป็นแท่งสีเขียวเนื้อเยอะๆนะ ผมว่าน่าจะย่อแค่นี้แหละ แต่ถ้าภาพ day วันนี้ ภาพ day วันนี้คือรอปิดแท่งพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงครับ วันจันทร์เจ็ดโมงมาดูกันว่าถ้าแท่งนี้มันปิดเป็นแท่งเขียว ผมว่าน่าจะไปต่อแล้ว น่าจะย่อมาแค่นี้แหละ แต่ถ้าปิดเป็นแท่งแดงลงต่อ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองกันสักเล็กน้อย นี่คือภาพของตัว Bitcoin นะครับ วันนี้นะ อย่างวันนี้ก็ยังไม่ได้บอกได้อย่างเต็มปากว่าเฮ้ยมันจะต้องขึ้นแล้ว อาจจะต้องรอเบรก สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ก่อน เพื่อที่จะ เบรกกรอบแนว sideway ไป และเป็นการเฉลยว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะขึ้นแล้วนะอ่ะอันนี้คือภาพรวมของตัว Bitcoin นะครับ ก็รอเบรกก่อนนะ รอเบรกก่อน ใครเทรดสั้น ก็ยังไม่ได้กลับตัวกันแต่อย่างใดนะครับ ยังมีโอกาสที่ขึ้นไปแตะ อี เอ็ม เอ สองร้อย ในภาพเล็กๆ เช่น สิบห้า นาทีแล้วลงต่ออยู่นะอ่าแต่ว่า หลาย ๆ เหรียญเนี่ย หลาย ๆ เหรียญเนี่ย เราเราเคยมองกันไว้ใช่ไหมครับ อย่างในไลน์เมื่อวานเนี่ยเราพูดว่า เฮ้ย สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มันมี bullish divergence นะ แล้วภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ย อุ้ย มันไต่ขอบ lower เลย เอ่อ อาร์ เอส ไอ หลาย ๆ ตัวเข้าสู่โซน oversold เลย อาจจะมีการ rebound ขึ้นใหม่นะครับ ก็เลยมองเอาเหตุผลเนี้ยมามากาวนะครับว่า เฮ้ย เอาคอยตัวทำท่าจะเด้งไว้ หรือพี่ใหญ่มันจะเด้งปรับสมดุลวะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ก็ มองไว้ สอง มุมมองสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ แต่ถามผม ผม bias ว่าขึ้นนะผม bias ว่าขึ้นนะ อ่ะมาดู Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum เป็นยังไง เอา indicator ไปดูก่อน ปึ้ง อ่ะ Ethereum ครับ ก็หลังจากที่ย่อมาเห็นไหม มีการย่อมา retest ตัวของแนวต้านเก่า จริงๆผมต้องให้เพื่อนๆไปดูภาพใหญ่ก่อน อ่า ภาพ day เห็นไหม มันมีเส้นกดราคาเส้นสีม่วงตรงนี้อยู่ครับ แล้วตัวของ Ethereum นี่มีการ break retest เด้งแล้ว พูดเหมือน Bitcoin ครับ ถ้าวันนี้ปิดเป็นแท่งเขียว ผมว่าน่าจะไป อ่า ผมว่าน่าจะไปละ ก็คือสวยมาก มีการ break เห็นไหม break retest เด้งปิดเป็นแท่งสีเขียวแล้วค่อย follow buy กัน จะสวยงาม จะสวยงามนะครับ แล้วก็ภาพสี่ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ภาพสี่ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Ethereum นะครับ ผมก็มองได้นะว่ามันเกิด bullish divergence นะ นี่ bullish divergence แบบนี้ ปึ้งนี่นะครับ เห็นไหมราคาทำ low ที่ต่ำลงเนี่ย ราคาทำ low ที่ต่ำลง แต่โมเมนตัมทำ low ที่สูงขึ้น เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวแล้วนะครับ เริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวแล้ว อาจจะกลับตัวไหม นี่คือในภาพหนึ่งชั่วโมงนะที่ที่ผมบอกไปในตัวของ Bitcoin นะครับ อ่าก็เลยมองว่าหลายๆเหรียญเนี่ยอาจจะกลับตัวหรือเปล่านะในภาพสี่ชั่วโมงเห็นอะไรบ้างครับ ในภาพสี่ชั่วโมง ย่อลงมาแตะที่ราคานี้ ย่อลงมาแตะที่ราคานี้ประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบ อ่าย่อลงมาแตะช่วง สองพันแปดร้อยหกสิบ แล้วขึ้นไปเป็น sideway อยู่เห็นไหมกราฟคล้ายๆ Bitcoin เลยคือรออะไร เดี๋ยวรอเบรกขึ้นแล้วค่อย follow buy ตามเบรกขึ้นแล้ว follow buy ตามหมายความว่ายังไงหมายความว่าต้องรอ break retest เด้งยืนอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อน แล้วค่อยมาคุยกันตรงนี้ยังเป็นกรอบ sideway อยู่ยังออกได้ทั้งสองหน้าว่าอาจจะขึ้นต่อหรืออาจจะลงต่อได้นะครับ ไม่มีใครรู้ว่ากรอบ sideway มันจะเอาแน่เอานอนยังไงได้บ้างนะครับ ถ้ามันลงต่อล่ะ เราก็ยังมองไว้ว่าแนวรับนี้น่าสนใจไหมเนี่ยช่วงของ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย เนี่ยน่าสนใจไหม เพราะมันเป็นทางแนวรับแนวต้านในอดีตในในกรอบตรงนี้นะครับ ก็เลยมองว่าโอเค ถ้าหลุดตรงนี้นะ หลุด สองพันแปดร้อยหกสิบ คงมองช่วงนี้แหละ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย แต่ถ้ามันเบรกขึ้นครับ พร้อมที่จะไปต่อ อ่าเบรกขึ้นพร้อมที่จะไปต่อ มันจะต้องยืนอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ให้ได้ และจำเป็นจำเป็นจะต้องยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ให้ได้นะครับ นี่คือเงื่อนไขของภาพ สี่ ชั่วโมงที่จะเป็น uptrend หนึ่ง break อี เอ็ม เอ สองร้อย break อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และยืนอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อที่จะเป็นการ break break ขึ้น เป็นการบอกว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อจากกรอบ sideway นะครับ นี่คือภาพของตัว Ethereum นะครับ หลายๆเหรียญจะเป็นทรงแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าจะเบรกขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าเบรกขึ้นได้ผมว่าไปได้ไกล แต่ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ก็ลงต่อ สภาวะกราฟช่วงนี้เป็นแบบนี้เกือบทุกเหรียญครับ มันเลยเป็นที่มาของผมที่บอกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้หยุดเทรดก่อนดีไหม ตลาดกำลังเลือกทางอ่ะ มีโอกาสผิดก็สูง โอกาสถูกก็สูง แต่ เรารอปลอดภัยดีกว่าไหมอ่ะทำไมต้องไปเสี่ยงด้วยอ่ะ รู้ทั้งรู้ว่ามีความเสี่ยงเราเราลดลดความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอไปดีกว่าไหมนะครับ ผมก็คิดแบบนี้นะ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้อยากชี้ชวนอะไรอย่างใดนะครับ แต่ผมแค่มาแชร์นะว่าเฮ้ยผมมองแบบนี้นะเว้ยกราฟมันยังแบบ ยังไม่ชัวร์เลยว่ะยังไม่เทรดดีกว่าเว้ยเวลาที่เราจะออกหน้าออกไม้หนึ่งไม้เนี่ยแล้วเรามีความคิดว่าเทรดดีไม่เทรดดีผมจะจบด้วยคำว่าไม่เทรดทับมือนะครับ เพราะเราไม่มั่นใจไงพอเราไม่มั่นใจมันก็ขาดทุนไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ เออประมาณนั้นนะครับอ่ะดู บี เอ็น บี กัน บี เอ็น บี เป็นยังไงนะครับ บี เอ็น บี ขึ้นไปปุ๊บย่อลงมาแตะแนวรับแล้วเด้งอ่ะนี่สวยนะครับ ย่อลงมาแตะแนวรับ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย แล้วเด้งในภาพสี่ชั่วโมงว่ายังไงบ้างภาพสี่ชั่วโมงว่ายังไงบ้างนะครับ พยายาม rebound แหละ แต่ว่ายังยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจนก็ร่วงลงมานะครับ เอาทีละตัวดูจาก Bollinger Band อ่าดูจาก Bollinger Band คุณเห็นไหมยังอยู่ใต้เส้นกลาง Bollinger Band อยู่เลย แล้วก็ปลายเส้นไปครับ ปลายเส้นชี้ลง ปลายเส้นชี้ลงหมายถึงอะไร ถ้าเราดูจาก Bollinger Band ก็หมายความว่า เอ้ย อย่างเนี้ยถ้าเกิดว่ามันจะไปต่อนะ เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นมาปรับสมดุลตรงเนี้ย เดี๋ยวรอให้ปลายเส้น Bollinger Band เส้นสีแดงเนี้ยมันหักหัวขึ้นไปก่อน แล้วมันจะผอมไปต่อนะครับผอมไปต่อ อันนี้ก็คือยังมองว่าถึงแม้ว่า บี เอ็น บี เนี่ยจะเบรกเส้นสีเขียวแนวต้านได้ จะเบรกเส้นกลาง Bollinger Band ได้ เดี๋ยวต้องใช้เวลาปรับสมดุลตรงนี้อีกเล็กน้อยแล้วค่อยไปต่อ นี่คือสิ่งที่ Bollinger Band บอกเรานะครับ อี เอ็ม เอ ล่ะ อี เอ็ม เอ บอกอ่าเห็นไหมฉันยังไม่ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ถ้านายจะเทรดแล้วก็ ฮ่าฮ่าระวังติดแล้วร่วงนะเว้ย นี่คือสิ่งที่ อี เอ็ม เอ บอกเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นแล้วโอ้โหชนไปสองทีเนี่ยไม่ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันกลับเทรนเรารอบสามผ่านไหม หลายๆครั้งเนี่ยรอบที่สามมันมักจะผ่านนะครับ ผมก็กล่าวไว้ก่อน <laughs> ก็ผมจะบอกอีกเสมอนะว่า บี เอ็น บี ถ้าเบรกสี่ร้อยสี่สิบ ได้คิดว่าไป ถ้าเบรกสี่ร้อยสี่สิบ ได้คิดว่าพุ่งเลยนะ บี เอ็น บี เนี่ยเหมือนแบบตัวที่แบบเติมน้ำมันรอแล้ว แต่ยังไม่สตาร์ทเครื่องประมาณนั้นนะครับ <laughs> แต่ว่าผมแล้วผมกาว บี เอ็น บี นะครับ โอเค แล้วถ้ามันไม่ขึ้นต่อละแอด โอ้โห มึงกาวขนาดนี้นะ <laughs> ถ้ามันลงจะทำยังไงนะครับ บี เอ็น บี ก็นี่ครับ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ สามร้อยหกสิบ ที่เป็น low ล่าสุดตรงนี้ และเป็นจุด stop loss ของผมด้วย นี่ผมเขียนไว้เลยนะครับ stop loss ก็คือมันจะเสียทรงขาขึ้นเมื่อมันหลุดตรงนี้ในภาพสี่ชั่วโมงนะครับ stop loss เออที่เขียนไปเลยนะครับ จะได้รู้ ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า สามร้อยหกสิบ เนี่ย มันคือการอะไรครับ ขึ้นไปใช่ไหม ยก high ยก low ยก high ใช่ไหมครับ แล้วมันก็กด low ทำ low ที่ต่ำลง กลายเป็นเทรนขาลงซะงั้น ดังนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็จะยอมแพ้เมื่อมาหลุด สามร้อยหกสิบ ไปสำหรับตัว บี เอ็น บี ภาพ สี่ ชั่วโมงนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพของตัว บี เอ็น บี อ่า ต่อมาเป็นตัวของ Polkadot นะครับ อ่า Polkadot เป็นยังไงครับ Polkadot อันนี้จะสอดคล้องกับที่ผมพูดไว้ว่านะหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมหนึ่งชั่วโมง bearish divergence มารอแล้วนะครับอ่ะมาขอไป bullish นะครับกระทิงนะ bull มารอแล้วนะครับกระทิงมารอแล้วนะครับ ก็บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนะ มันก็ยังไม่ขึ้นนะ เพราะอะไรเอ่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกว่านี่นะ Polkadot เนี่ยมันย่อลงมาไต่ขอบ lower อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซน oversold ภาพเล็กๆมี divergence อาจจะปรับสมดุลขึ้นไปไหม ปรับสมดุลขึ้นไป retest แนวต้าน สิบเก้าจุดหก ขึ้นไป retest แนวต้าน ยี่สิบจุดสอง ไหม พอขึ้นไป test ที่เส้นกลางเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องตัดสินตัดสินใจอีกหนึ่งครั้ง ว่าขึ้นไป retest แล้วจะเอายังไงกันต่อ อ่าขึ้นไป retest แล้วจะเอายังไงกันต่อนะครับ ส่วนตัวมองยังไงมองเหมือนเดิมครับมึงไม่เบรกทาบใหญ่ ไม่เบรกแนวต้านใหญ่ฉันก็ไม่ตามไม่ง้อไม่ซื้อเข้าพอร์ตครับ ถ้าอยากให้ฉันซื้อเข้าพอร์ตแล้วก็ลองเบรกดูสิถ้านายแน่จริงนี่นะครับ เบรกปุ๊บแล้วค่อย follow buy นะสำหรับตัวของ Polkadot นะครับ ตอนนี้ยังไม่น่าสนใจแต่อาจจะเห็นการ rebound ระยะสั้นๆได้นะครับอ่ามองผมมองประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Polkadot เอ ดี เอ กันบ้างครับ เอ ดี เอ ก็กลับกลายเป็นว่าไม่สวยซะแล้วนะครับ กลายเป็นว่ากลับมาเล่นอยู่ในทรงกราฟตรงนี้ครับหนึ่งเหรียญถึง หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้ก็คงจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ผมมาพูดที่มาของแนวรับแนวต้านตรงนี้ดีกว่า ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันมายังไง นี่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอาเลขกลมๆไป ชอบเลขกลมๆนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า ไอ้แนวรับแนวต้านเนี้ยมายังไง คุณลองดูนะ นี่คุณลองดูดิ ช่วงนี้เห็นไหม ย่อลงมาปุ๊บ ย่อลงมาแตะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วดีดเลย อ่า เห็นไหม ย่อลงมาแตะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วดีดเลย อันนี้คือจุดแรกนะครับ แล้วถ้ามาดูในอดีตเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็น พอสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ตรงนี้นะ พอลงมาสัมผัสอะแล้วมันก็แบบดีดกลับตลอดตลอดเลยนะครับ รวมถึงเป็นช่วงของแนวต้านกรอบ sideway ตรงนี้ด้วย เห็นไหมเนี่ย เป็นเกาะแนวต้านกรอบ sideway ตรงนี้ในภาพเล็กๆ แตะ หนึ่งจุดหนึ่ง ปุ๊บร่วงนะครับ แตะ หนึ่งจุดหนึ่ง ปุ๊บร่วง แตะ หนึ่งจุดหนึ่ง ปุ๊บร่วง ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะพอเป็นแนวต้านได้เว้ย ส่วนแนวรับหนึ่งเหรียญก็เป็นแนวรับตลอดกาลของตัว เอ ดี เอ อยู่แล้วนะครับ ณ ตอนนี้ เอ ดี เอ มีสภาพเป็นยังไง ในภาพสี่ชั่วโมงก็เรียกได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันหลุด trend line ตรงนี้มาก็คือเสียทรงแล้วก็คงจะต้องสร้างฐานแล้วขึ้นรอขึ้นรอบใหม่นะ ตอนนี้ก็ก็ยังลงอยู่นะครับ ก็ยังลงอยู่แต่ เหมือน Polkadot คือภาพเล็กมี divergence อาจจะมีการขึ้นไป retest ครับ เจ้าตัว เอ ดี เอ เนี่ยระยะสั้น เรารู้อยู่แล้วว่าในลงมีเด้งใช่ไหมเนี่ยในลงมีเด้ง ในลงมีเด้ง อาจจะไป retest แถวแถว หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญแล้วตัดสินใจอีกทีนึงว่าเอาอย่างไง ถ้าเกิดขึ้นไปแตะ หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญแล้วเบรกไม่ได้ ผมก็คิดว่าอาจจะกลับมาพักฐานช่วง หนึ่ง เหรียญ หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญกันต่อนะครับสำหรับตัวของ เอ ดี เอ ทรงกราฟก็ยังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ และถ้า เอ ดี เอ ครับหลุด low ตรงนี้ หลุด low ศูนย์จุดเก้าสอง เนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่สวยแล้วครับ ไม่สวยละนะสภาพของ เอ ดี เอ นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ช่วงนี้ก็คิดว่าทับมือกันไปก่อนดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งรีบเทรดรีบรวยเลยนะครับ กราฟมันยังไม่ค่อยเฉลยสักเท่าไหร่นะครับ แม้จะไปเทรดสั้นก็ตามเนี่ยทรงกราฟก็ยังไม่อำนวยเราเลย เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ยังอยู่ต่ำกว่า สองร้อย ซึ่งไม่ใช่สัญญาณ uptrend แต่อย่างใดนะครับ ดังนั้น พักเทรดก่อนก็ได้นะครับ ช่วงนี้ไปทำทำอย่างอื่นหาหนังสืออ่านไปดู YouTube ไปเล่นกับหมาไปเล่นกับแมว ไปปลูกต้นไม้รอกราฟเฉลยก็ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ ส่วนใครอยากสนับสนุนผมทำง่ายๆนะครับ ผ่านการสมัคร YouTube Membership เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือกดปุ่มสมัครที่ใต้คลิปทุกคลิปได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดดูแลกันชาวมานาส่วนวันนี้ สวัสดีครับ